สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวผู้ดำครับ
อยากให้พี่น้องมาเบิ่งป่าสาวเฉิ่มนี้ค่ะมันซ้อนมันทอกันเมดค่ะ ทอกันไปเมดพี่น้องมึงดูปลาขาวน่ะ ไม่ต้องหลายเนาะเธอเนาะ สาวเฉิ่มก็สิมาแพ้แบบนี้แล้วค่ะเบิ่งพี่น้องลองสิเลือกให้ไหมเบิ่งปลาชนิดเดียวกันเมด บัดเฮ็ดปลาแดดเดียวมาละพี่น้องงามคักได้เลยนะ อืมมึงดูค่ะทอกันไปเมดเนาะปานปลามองสองเซนน่ะพี่น้องนั่นแหละปลาอังสิมันจะแสบนะค่ะเพราะว่ามันเป็นปลาหนอง ปลาธรรมชาติเนี่ยค่ะจะแสบ
นวลปลาซิวใหญ่บ่แม่นเนาะ <laughs>
ในหูดำว่าปลาซิวใหญ่จนบ่แม่นเป็นปลาขาวแม่จ้าเอ้ยปลาขาวเลี้ยนไฟ ปลาขาวลุยอีหยังก็ล่ะ เห็นบ่เอิ้นบ่ถึงจักเทื่อเดิ อันว่าอันนี้ปลาขาวแม่บ่แม่นเนาะ ปลาขาวแม่จ้างตัวมนๆ ปลาขาวลุยไฟ ปลาขาวเลี้ยนไฟนี่ตัว หางแดงๆบ่ มึงดูพี่น้องตอนซ้อนบ่ ที่แรกว่าจะเฮ็ดสมบัดนี้บ่เฮ็ดดอกสิเฮ็ดปลาแดดเดียวบัดนี้ค่ะว่าสมก็เฮ็ดกินอยู่เรื่อยอยู่เนาะค่ะ ได้มาแล้วก็มาเฮ็ดแต่พี่น้องเขาเสริมก็ได้ แพงสิละ ให้น้อยก็แพ้ได้เด้อค่ะ ให้น้อยก็แพ้ได้ เห็นบ่ อย่างนั้นก็เอาออกเนี่ยเฮ็ดปลาแดดเดียวเด้อค่ะเคล็ดลับอย่าลืมขูดหน้าท้องออกพร้อมเด้อพี่น้องเวลาไปเฮ็ดแล้วมันจะใส่ปิ้งเลยเด้อค่ะเคล็ดลับก็คือผู้ลางคนเพิ่นอันเฮ็ดบ่ดีแน่เนาะแต่มันจะเป็นแบบขัวละเอาโลดนะเอาขี้ออกแล้วเอาโลดที่จริงมันมีแบบในๆอยู่ในหันเด้อค่ะแต่ว่าผู้ลางคนสะอาดอีหลีบ่บัดเนี่ยรุ่นเอาแปรงคัดพุ่นน่ะเนาะ
แปลงนี้ก็แปลงน้อยๆนะขัดจึด
บ่เพิ่นซื้อแปรงซักผ้านั่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อมาซักผ้าเด้
ๆซักปลา
เพิ่นก็ซื้อมาซักปลาเนี่ยพี่น้องเนี่ย เนี่ย ผู้ลางคนก็แพงสิละก็แล้วเนาะแต่ว่ามันก็บ่ผิดบ่ถูกดอกค่ะเพื่อความสวยงามเนี่ยเพิ่นก็เอาขี้ออกแล้วก็แล้วแต่ตรงเนี่ยเห็นบ่ค่ะตรงขาวๆเนี่ย เนี่ยขูดออกเลยพร้อมไปเลยขูดออกไปพร้อมเลยเวลาพี่น้องเฮ็ดได้ปลาเด็ดเดียวออกมาบ่เป็นขาวปิ้งใสเลยค่ะโตจะใสงามนะค่ะเนี่ยหน้าท้องก็บ่มี ปลาขาวปลาขาวชนิดนี้จะเฮ็ดปลาแดดเดียวสวยอีกค่ะ อดบ่ไหวพี่น้องเห็นปลาหลายๆเนาะเธอเนาะแต่ว่าปีนี้มันหกเนาะ หกเนี่ย ท่านปีหน้าว่าน้ำบ่ต้องเหลือน้ำหน่อยลงก็นี่นี่เอากลับไปสูบแล้วก็เอาเนี้ยไปทางไว้นะ ตรงหันก็เป็นบวกดีอยู่
ปลามาลงหันเบิด
อืมปลามันลงหันเมื่อพี่น้องแต่ละปีแต่ละปีขนาดยกโคกนี่นะ มาถือว่าหนองนี่เนาะเธอหนองหันเนาะเป็นโคกเป็นเดิน
โคกครับ อืมงามดีปลาทอกันเบิดครับ
งามครับ บัดอันบัดเฮาเอียงก่อน บัดเฮาอันเฮ็ดแล้วแล้วบอกพี่น้องพี่น้องล้างดีๆนะบัดตอนไปล้างเนี่ยเฮาจกใส่ออกอีกนิดนะค่ะจกล้างออกจนขาวปิ้งปะเนี่ย ปลาเด็ดเดียวถ้าเสริมเสื้อสีได้เนาะ ปลามองเพิ่นได้มากะนั่นนะค่ะปลามองเพิ่นได้มาเฮาก็มาเฮ็ดแบบนี้แหละเนี่ยพี่น้องเนี่ย ปลามองเพิ่นใส่มาแล้วเฮาก็มาเอาแบบนี้มาเฮ็ดจังซี่ บางมื้อก็แบบว่าครัวบ่ไหวก็พี่น้องก็มาครัวซอยค่ะ <laughs> มันหลายน่ะเนาะ มันหลายกับคนกับมาครัวซอยกัน แต่ว่าปีนี้คันแม่นว่ามีปลาหลายอีหลีกะสาวเสริมก็สิได้จ้างคนมาครัวถึงว่าสิเฮ็ดปลาแดกแบบลองเบิ่งคันได้ปลาหลายเด้อพี่น้องสิเฮ็ดปลาแดกแยกปลานะเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
สิเอาปลาแดกปลาขาวเพราะปลาขาวแล้วก็ปลาอื่นเพราะปลาอื่นแบบแยกกันนะนะค่ะนั่นล่ะ
ปลาขาวบ่ปลาขาว
คันได้ปลาหลายเด้คือปีที่แล้วก็บ่ได้หลายปานใดเพราะว่าอัน น้ำมันบ่ลง น้ำบ่ลงแล้วบัดนี้สาวเสริมก็ต้องได้ไปเอาในบ้านหน้าเนี่ยค่ะ เห็นบ่สะดุ้งใหญ่ๆน่ะปีนี้คันแม่นมีโอกาสเนาะคันแม่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องปาน
ตายสะดุ้งใหญ่ๆนะครับ
ปลาสะดุ้งใหญ่ๆเต็มสวยน่ะค่ะเพิ่นว่าคันมือใดมันกุมมันมานี่แบบมือละคันรถนึงเนาะไอ้รอบละบ่แม่นมือละที่เนาะเธอเนาะ
รถกระบะ รอบรถกระบะครับเขาเจ้าจอบเอา
รอบละกระบะเพิ่นเอาน่ะค่ะ นั่นล่ะ เคล็ดลับปลาแดดเดียวก็ง่ายๆอีกเด้อค่ะพี่น้อง มักเกลือนะค่ะพี่น้องอย่าเพิ่งเอาเกลือนะไปมักใส่โตปลาเลย เอาเกลือไปละลายน้ำก่อนผู้ใดอยากมักออกหวานเนี่ยนิดนึงกับน้ำตาลน้ำหรือว่าชูรสก็ได้นะค่ะเอาไปละลายน้ำเปล่าน่ะ เรียบร้อยแล้วเขาก็เอาโตปลาเนี่ยล้างสะอาดสะอาดลงแล้วก็ตากเลยอันนั้นหมายถึงว่าตากเลยนะค่ะถ้าว่าขามคืนนั่นสิพี่น้องก็มักค่ะ มักไว้หรือจะบ่มักก็ได้เนี่ยล้างสะอาดสะอาดแล้วใส่ตู้เย็นไว้เลยเนาะให้เพิ่นแน่นๆยามมื้อเช้ามาก็มาเฮ็ดสูตรคือเช้าเสริมบอกนะคะเอาปลามาละลายน้ำแล้วก็แต่งปรุงน้ำดีๆแล้วก็พี่น้องก็มักเลยบัดเนี่ย
แม่นครับ
แต่ว่าส่วนปลาแดดเดียวเสริมส่วนใหญ่จะเป็นแม่มักเด้อค่ะเสริมครัวไปจังซี่แล้วเสริมก็ล้างไว้แล้วก็เรียบร้อยเลยแล้วก็ ต่อไปก็แม่นแม่ค่ะคันมื้อใดที่ว่าแม่บ่ได้มาจังซี่ เพราะว่าร้านเปิดใหม่จังซี่เราก็ไปเบิ่งน้ำน้องน้ำเพราะมันยากอยู่พี่น้องอยู่ในบ้านน่ะมันยากหลายเวลาลูกค้าเขาเขาอีหยังก็
เขาปึ๊บพร้อมกันครับ
เออลูกค้าเขาพร้อมกันแน่ละกะอีหยังอีกอะ
แม่ก็เป็นผู้ซอยกู้พร้อม
อืม บางทีมันบ่ทันเนาะสองคนก็ได้เทิงอันน้องสายเพิ่นก็ซ่อมรถไปนำบัดเนี่ยคันเพิ่นเข้ามาก็ได้
แม่นครับ
รายได้ก็พอได้เลี้ยงชีพ ค่ะมันบ่แม่นมื้อละแบบว่ามันบ่แม่นหมู่บ้านใหญ่ก็จริงแต่ว่าคนก็บ่ได้ว่าอันกินยำแบบ หมดหมู่บ้านเนาะ คนก็มีแบบเฉพาะกลุ่มที่เพิ่นมักกินยำแต่ว่าก็ถือว่าขายหมดทุกมื้อ ถามน้องสิกุ้งก็มามื้อละสี่โลเนาะเธอเนาะ
ปูหลังหนึ่งนะมึง
กุ้งสี่โลปูหลังหนึ่งต่อมื้อหนึ่ง
หอยแครง
แล้วก็หอยแครงก็ว่างสี่โลสามโลแล้วแต่มื้อเนาะค่ะ
แล้วก็หมูยอ
หมูยอจั่งซี้ถ้าหมูยอนี่เราสิซื้อมาไว้ได้อยู่ แต่ว่าน้องเพิ่นก็ซื้อมาทุกมื้อหมดทุกมื้อ ขายตามปริมาณของคนพร้อมล่ะ แต่ว่าถ้าขายตะเวนหรือว่าขายหมดมื้อจั่งซี้ก็เราก็บ่รู้ว่าสิขายดีบ่เนาะ
แม่นแต่ก็เพิ่นก็ขายเรื่อยๆเด้อ
อันแต่ว่า ขายเป็นเวลาจั่งซี้เพิ่นก็รู้โลดดอกค่ะหกโมงห้าโมงเสร็จเพิ่นก็เริ่มมาแบบมาสั่งเลยเนาะ
เขาโทรไปอย่างเงี้ยคนยังเต็ม
อืมว่างานโทรไปกันร้านเต็มเลยเด้น่ะค่ะนี่สิสั่งมาไว้ให้แม่ย่าแม่ย่าสิมาเอาแปดถุงพุ่นน่ะ อืม สั่งมาไว้ให้แม่ย่า
ไปรอลูกค้าฝั่งนั้นครับ
เมื่อเป็นแกง
ไปรอลูกค้าฝั่งนั้น
<laughs> อายุใกล้กันเพิ่นก็มาซื้อ
เฮ้ย
บ้านหาดขอบบ้านหาดคำจังซี่เพิ่นก็ยังมาแล้วกับพี่ที่เพิ่นเฮ็ด
จอมเสด็จ
บ้านไอ้พี่ที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่จอมอันยุ่นสนามกอล์ฟเนี่ยมาซื้อทุกมื้อเมื่อวานนี้ก็มาเจอกันทุกมื้อทุกมื้อค่ะ เฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็มาคั่วปลาแต่พี่น้องพุ่นน่ะหลายเติบเพื่อสิคั่วแล้วอยู่ค่ะก็นั่งคั่วอยู่นี่ละเสริมกันเลย ได้มาแล้วเด้ ปลาขาวมันงาม ถ้าบริทายคิดจังซี่กะในหมู่ดำเพิ่นก็มานั่งขอเกตให้เสริมก็เป็นคนแพ้อย่างเดียวเลย
พูดแล้วต่อไป
ปลานี่ดีคนละแบบ ปลาแบบ อันนอกน้ำแข็งแล้วค่อยมาคั่วน่ะก็จะดีแบบนึงมันจับง่าย เพราะว่ามันแข็งเนาะ
แข็งโตแล้วขูดง่ายครับ
อืม จับง่ายแต่ก็สดคือกันเด้ค่ะ อันนี้ปลาเขาสดๆเนี่ยเนื้อแบบสวยมากเลย
เบิดมือบ่เว้นเนาะเฮาก็ได้ครับพี่น้องบุกงาน
<laughs>
<laughs> แต่เช้าครับจนค่ำมักครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะแต่ละมือ เบื้องหลังในหูดำพี่น้องเห็นแล้วแห่งสีนั่นเด้อค่ะ เราเห็ดเมื่อทุกอย่างพี่น้อง <laughs> เห็ดเมื่อทุกอย่างตื่นขึ้นมานี่หน้าที่หน้าที่ของอันหน้าที่หน้าที่ของพ่อหน้าที่ของแม่เนี่ยบางอย่างที่ว่านั่นเราก็ไปซอยเมื่อทุกอย่าง มือก็ล่างถ้วยล่างจานอันผู้เล่น ทุกมือละ ทุกมือ เพราะว่าเสริมนี่ต้องเฮ็ดงานอย่างเดียวเลยนะพี่น้องตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดงานในโทรศัพท์ค่ำมาก็เฮ็ดงานในโทรศัพท์เนาะค่ะ นั่นล่ะในหมู่ดำก็เป็นแม่บ้านมาเนี่ยเสริมก็เป็นฝ่ายที่เฮ็ดงานออฟฟิศทางไหน <laughs> เอาไฟมาติดเนี่ยเถอะ
เพิ่นดีดแล้วไป นี่พี่น้องมืดค่ำ
งามงามพี่น้องนี่ได้ปลาขาวหมุนครับเพิ่นใหญ่น่ะเนาะ
นี่
ปลาขาวที่ว่าเป็นนางเอกเด้อค่ะสำหรับปลาขาวแต่ละอย่างนี่คือ
แซ่บกว่าหมู่บ่
ปลา ปลาขาวหมุนนี่เป็นนางเอกค่ะก็บ่รู้ว่าเป็นอีหยังเนาะเพิ่นเว้ากันมา
เป็นหยังคือฮ้องว่าเป็นนางเอกเพิ่นงามกว่าหมู่บ่รูปทรงเพิ่น
ฉันว่าเพิ่นแบบรูปทรงแน่แล้วก็เป็นปลาที่ว่าแซ่บอ่ะ คิดว่านะ ปลาขาวนี่หลายๆท่านเพิ่นก็สิแบบว่าอีหยังก็ล่ะ นิยมไปเฮ็ดได้หลายอย่างก็มู่แม่นปลาขาวนี่เด้อเถอะเพราะว่าจะเป็น
เออมันสั่งสมว่าซั่น
สมนั่นสมนี่อหย่างสิเนาะแล้วการนี้เด้อพี่น้องนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ก็มีอยู่เด้อค่ะปลาแห้งก็เหลือถุงนึงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่งแห้งค่ะเพราะว่าเสริมสิตากให้แห้งที่สุดเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็ได้มองมามื้อละเพิ่นก็มาส่งเสริมมื้อละ สามสี่ โลอีหยังเสียค่ะหรือว่า
เราก็
สี่ห้า โลล่ะแม่ก็เฮ็ดไปทุกมื้ออยู่ค่ะแต่ว่ามันหันบ่ได้หลายผู้ลางคันเพิ่นก็ส่งมากะ ผู้ลางคนเพิ่นเอาสิบถุงสักก็หมดละเนาะ
เบิดครับนี่
อืม จังว่าคันเป็นพี่น้องอยากได้ก็ทักเสริมเข้ามาอยู่เรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยปลาขาวคุยร้านกับมาดิเนี่ยเธอตัวนึงดู เด็กก็พี่น้องเบิ้งเนี่ยค่ะลักษณะต่างกันทุกป่าเด้อค่ะเบิ้งอยากให้เบิ้ง อืมเบิ้งนี่ขาวมนอันนี้คุยร้านอันนี้ปลาขาวเม็ดจ้าง เห็นป่ะ นี่เนาะเออนี่คุยร้านเนี่ยยาวๆเนี่ยนี่แม่จ้าง อ่ะอันนี้เกปลาขาวเกคุยร้านขาวมนค่ะอืมปลาขาวเกสะดอก
แม่น
เกก็ออกมาจากเกมันนี่แหละเด้อค่ะเกปลาเนี่ย มันกี่หลายปะ คือว่าเห็น อืม อืม หัวป่ากันค่ะ อืม เห็นป่ะพี่น้องปื๊ดเดียวกับตะเบนคำม้อยม้อยลงเนาะป่าตัวเสริมนะ ทอกันเมิดมึงดูงามปะ อืม ค่ะ นี่แหละค่ะจะเสริมเปลี่ยนขัวกันเด้อค่ะ อืมงามป่ะพี่น้อง
มือคำเขาคือคำเขาครับ
คำเขาคำเขาสาวเสริมกับสินั่งขัวปลาไปฮอดใส่บุนี่ปลาหน่อยๆก็จริงอยู่เลยแต่ว่าการแพร่ปลานี่สสิได้รุ่นนี้นี่โอ้พี่น้อง ตีหนึ่งตีสองตีสามก็เคยมาแล้วเด้อค่ะ
หุ่นหัวป่านี่ครับ
เงินจากตรงนี้ว่าเป็นว่าได้หลายอหย่างมากมายเด้อพี่น้องแต่ว่าอันใดที่มันแบบว่าได้นิดได้หน่อยก็สิกะพากันเฮ็ดเมิดพี่น้องนั่นล่ะถ้าเสริมสิเว้าสู่ฟัง เฮ็ดงานฮอดตีสองตีสามพวกนี้น่ะครัวปลาน่ะ ปีที่แล้วน่ะ หัวกันหนาวๆดิบัดนี้เนาะเธอเนาะบ่มีหมอเอายังบ่ได้เฮ็ดห้องรุมนี่ซ้ำได้เอาตู้มาบังลม
ตู้มาบังเอา
ตู้มาบังเอากำลังม้านั่นพี่น้อง นั่นล่ะมาเสริมอยากเฮ็ดเห็นพี่น้องเพิ่นอยากกินตั้งแต่แห้งเพิ่นมาถามเอาปลาบ้องสิเอาเอาเอารถ ปลาสดห้าโลพวกนี้พี่น้อง ก็จะได้ปลาแห้ง
นี่ป่าสองโล
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่โลกว่า
แล้วจังว่าฉันกำลังสิบอกพี่น้องว่าปลาสด เนี่ยได้จะได้โลนเฮ็ดออกมาน่ะได้โลนึง ห้าโลน่ะสิได้โลนึง อีเหลีย
คิดเบิ่งเอาครับก็สิครัวแล้ว
เธอเคยจำได้ป่ะที่เขาส่งปลากระเดิดให้พี่น้องแบบว่าบ่ครัวบ่หยังเลยน่ะเพิ่นเอาโลนึงน่ะ
เออ
ปลาสดหกโลพุ่นน่ะ มึงดู ก็จะเป็นปลาแห้งมาโลนึงอันนี้เอาเกล็ดขอดเกล็ดคอนั่นคอนี่ออกมาเนี่ย จังหวะล่ะ
ฟื้นขึ้นมาก็เริ่มเฮ็ดเวียกแล้วครับพี่น้องเริ่มมีแรงขึ้นมาแล้ว
เปียก
แต่ยังบ่เฮ็ดหลากหลายครับ
ไม่ได้หนักหลายพี่น้องมือเนี่ย ไปอันเนี่ยก็ กู้เขากู้น้ำบ่ได้ก็ได้จ้างคนเอาค่ะไปจ้างให้พ่อปู่เอา เพราะว่าเสริมก็ยกกระสอบบ่ได้แล้วเนาะ ก็เลยว่าให้พ่อปู่ จ้างเลยเพราะว่า ทางนั้นเพิ่นมีทีมงานเนาะมีอันแบบเอี่ยงกันล่ะผู้รับเหมาอะนะพี่น้อง ว่าธงนี่ เท่าใดธงนี่เท่าใดยังจะ
เบิดมื้อนี่น่ะทงละพันทงละพัน
หืม อืม หมดเมื่อมื้อนี้ตั้งแต่อย่างงี้นี่สี่ธงแล้วเนี่ยแต่ว่าเพิ่นก็ต้องไปแชร์กันนะติ
เพิ่นก็ผู้ใดแล้วก่อน
ไปหารกัน
แม่นมีสิบคนก็หาร
อืมสิบธงแต่ว่าบ้านเธอก็ดีอยู่ดอก มันก็รวมแรงรวมใจกันดี
ตักแล้วให้แล้วก็เพิ่นก็หนีแล้วได้ทุนแบกก็ไปแบก
ปีนี้น่าจะอยู่ที่ร้อยสี่สิบสอบเนาะเธอว่าปะ
ร้อยสี่ โอ้อยู่บ่
หืม
เพิ่นว่าได้ร้อยเท่าใดก็
ร้อยสิบห้าเอ้ยร้อย ร้อยสิบห้าหรือร้อยสามว่างั้น รวมไปขายอีกแล้ว
เฮ้ย
ถึงร้อยแปดสิบเดี๋ยวเธอ เพิ่นว่าได้ร้อยสี่สิบไปดิเนาะไปขายเมื่อนั้นก็สิบ่เกือบสี่สิบสอบเพิ่นบอก
ได้อยู่ประมาณร้อยเก้าสิบอยู่รวมข้าวนาปังข้าวเจ้า
เนาะ บ่อันนั้นบ่ได้รวมนี่ ว่าคันรวมกับปีละสองร้อยกว่า เพราะว่าซุมนั้นเขารวมแล้วไง สามสิบหกสอบกับสิบเก้าสอบ เอ้ยสิบหกสอบกับสิบเก้าสอบนะ ข้าวนาปังกับอันข้าวเจ้า อืม ดูเนี่ยพี่น้องน้อยๆนึงเด้อเนี่ยค่ะ เบิ้ง เด้พี่น้องขนาดแพร่ออกมาเนี่ยเนี่ย ปลาโตซ้ำเนี่ยค่ะเบิ้งดู เนี่ยเห็นบ้านน้อยๆเนี่ย นิ้วมือนึงก็ยังบ่หอดอยู่นะค่ะนั่นแหละได้จับมาแล้วยังสิเฮากับมานั่งแพร่ปลาขาวหมุน เนี่ย อืมอึบน้อยๆกับแพร่ค่ะมันเป็นปลาแห้งมาแล้วมันก็แซ่บทอดกรอบ อืม เห็นบ่น้อยๆเต็มบัญญัติมาล้างเขากับมาล้างสิเด้อค่ะ นี่พี่น้อง ยามล้างมันบ่ค่ะเสร็จปุ๊บเราก็หน้าท้องเห็นบ่จะขาวใสเลยขาวปิ้งเก่าเก่าเก่าออกเนี่ยค่ะ ใสดีบ่พี่น้องเบิ่งดูค่ะอันนี้ลืมเอามาให้เทียบกันเนาะ ระหว่างตัวที่เพิ่นบ่ล้างกับล้างเนาะจังซี่ เฮ็ดจังซี่เด้อค่ะมันสิงามเลยเด้อพี่น้องปลาแดดเดียวเนี่ยเห็นบ่ค่ะใส่ปิ้งเอาก็มาจกหน้าท้องออกเด้ปลาขาวมุนน่ะจังว่าเพิ่นมักตอมันเป็นเนื้อแข็งอุ่นตุนพุ่นดิ
เนื้อแซ่บกว่าหมู่แล้วติ
อืมเป็นเนื้อแข็งอุ่นตุน จังว่าเพิ่นว่าลาบอีหยังมันก็แซ่บปลาขาวมุน ขาวมุนปลาขาวหยังก็ซ้ำๆกันนั่นล่ะ ว่ามันก็ คำว่าซ้ำกันมันก็บ่มีหยังข้อเปรียบเทียบเนาะ มันก็ต้องมีอันนึงดีกว่าอันนึงบ่ดีกว่า คือทุกอย่าง สัจธรรมล่ะพี่น้อง คันคนหรือว่าคันอีหยังมันทอกันไปหมดมันก็อีหยังก็ล่ะ คันเอิ้น มันก็สิ บ่มีสีสันบ่ นี่แหละล้างสิแหละเนาะพี่น้องเนาะการไปมักกันแล้วแต่รสชาติของพี่น้องแต่ว่าสำหรับบ้านเสริมมักนี่จะใส่เกลือแล้วค่ะบ่ได้ใส่รสดีบ่ได้ใส่
เกลือแล้วก็ละลายน้ำเนาะ
แม่นเกลือแล้วก็ละลายน้ำเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่น้ำตาลอีกเพราะว่าบ่มักหวานเนาะค่ะเกลือละลายน้ำตั้งน้ำเปล่าสะอาดๆเฮาน่ะค่ะนั่นล่ะ เสร็จแล้วปุ๊บพี่น้องก็เอาเกลือลงตามอัตราส่วนอันอันนั้นแน่พี่น้องก็เอาผงชูรสใส่หน่อยนึงหรือว่าสิใส่ไอ้น้ำตาลน้ำก็ได้ละลายในน้ำเพราะเขาจะมาที่สิเขาเก่าปลาเนี่ยค่ะไปคลุกลงสิล่ะเวลาสิตากเขาก็แกงสิล่ะก็ตากแบบนี้เลยจังซี่ค่ะ
จ้ะ
นั่นล่ะ เนี่ยตากสิเลยปลาพี่น้องจะออกมาสีบ่แดงนะคะจะออกมาแบบใสปิ้งแบบนี้เลยเด้อค่ะนั่นล่ะ เนาะแต่สูตรบ่ได้มีอย่างไรเพราะว่าส่วนหลายนี่จะเสริมสีเฮ็ดเวลาก็ล้างสะอาดสะอาดจกท้องจกใส่ออกเรียบร้อยแล้วก็สิเอาไปให้อันแม่พุ่นละมักมื้ออื่นค่ะแล้วก็เฮ็ดทุกมื้อเด้อค่ะสำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะค่ะก็ทักเข้ามาได้เด้อค่ะปลาแห้งเสริมนี่ก็ถุงละหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะบ่แม่นถุงนี้เด้อค่ะ แต่ว่าถุงเพิ่นถามว่าน้ำหนักเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะน้ำหนักเท่าใดกะจะเสริมเอาจังซี่ละกันนะคะจะเสริมมีถุงปริมาณของจะเสริมอยู่จะเสริมบ่ได้สั่งเนาะค่ะแต่ว่ากะถุงละหนึ่งร้อยบาทรับรองว่าก็คุ้มเนาะค่ะพี่น้องถ้าเป็น ถ้าเป็นปลาที่ว่าเฮาซื้อมาแล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังเสียมันก็ถือว่าจะได้หลายอยู่ค่ะซื้อมาในราคาร้อยหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้เฮามานำมาแพร่มาหมักมาตากมาอย่างจนบ่มีน้ำหนักแต่ว่าปริมาณน่ะรับรองว่าคุ้มอยู่ดอกสำหรับเสริมเนาะค่ะเพราะว่าเสริมเคยถามปลาแดดเดียวปลาแบบพึ่งซื่อๆน่ะเนาะอยู่ตลาดน่ะเคยถามแล้วพี่น้องรับรองเลยเลยว่าแต่ละแต่ละท่านที่แบบว่าเอออยู่น้ำตลาดน่ะ รับรองว่าเขาซื้อมาขายน่ะบ่ได้แน่นอนเด้อค่ะพี่น้อง โลละสามร้อยห้าสิบนะค่ะปลาปลานุ่มๆอยู่เลยบ่แม่นปลาคือสมส่งให้พี่น้องเด้ ปลาพึ่งแดดซื่อๆน่ะ
ปลาแดดเดียว
บ่แม่นบ่แม่นแดดเดียวซ้ำหั้นนะลวกแดดมาแบบว่าพอแบบว่าเนื้อเพิ่นสาบ่บ่บ่ดันหลายน่ะเนาะเธอเนาะนั่นล่ะ จะเป็นเนี่ยค่ะของเฮาก็สนใจกันทักมาได้เด้อค่ะหลายๆท่านเพิ่นก็นั่นล่ะมีแต่เสริมนี่ล่ะเฮ็ดบ่ทันเนาะค่ะเพิ่นก็ทักเข้ามาอยู่แนวเฮาก็เฮ็ดได้ตามปริมาณที่ว่า
เพิ่นตามมาส่งครับ
เพิ่นได้ปลาเนาะเพิ่นสะดุ้งเพิ่นลงสิเฮาก็ได้ปลามันก็โอเคเนี่ยค่ะแต่ว่ามื้อนี้เสริมได้มาเสริมก็ได้จากถุงสองถุงเสริมก็บ่ได้ซีเรียสค่ะเฮ็ดไปเลยเนาะค่ะนั่นล่ะก็สินั่งครัวอยู่นี่ก่อนเด้อค่ะ จังใดก็ไว้ซะนี่เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เสริมนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ